สวัสดีค่ะทุกท่าน ดิฉันสารินยา ชาวานิช ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่องของเราค่ะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หัวข้อ เลือกที่นั่งบนเครื่องบิน หลีกเลี่ยง 3 ตำแหน่งเสี่ยงสูงเพื่อสุขภาพผู้สูงอายุ ดิฉันในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการบินที่มีประสบการณ์ 15 ปีในฐานะพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน มีความมุ่งมั่นที่จะนำเสนอข้อมูลที่ชัดเจน เข้าใจง่าย และเป็นจริงที่สุดให้กับทุกท่านค่ะ คุณเคยสงสัยไหม ว่าทำไมในเที่ยวบินเดียวกัน สายการบินเดียวกัน และเวลาบินเท่ากัน บางคนลงจากเครื่องบินแล้วยังรู้สึกแข็งแรง สดชื่น ในขณะที่บางคนกลับมีอาการวิงเวียน เหนื่อยล้า ความดันโลหิตตก หรือแม้กระทั่งต้องนั่งให้ออกซิเจนที่สนามบินทันที เป็นเพราะอายุ สภาพอากาศ หรือร่างกายของแต่ละบุคคล ความจริงแล้ว หลายกรณีไม่ได้เกิดจากโรคร้ายแรง หรือเหตุการณ์ไม่คาดฝัน แต่มาจากรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ดูเหมือนไม่มีอันตราย นั่นคือตำแหน่งที่นั่งบนเครื่องบิน การเลือกที่นั่งที่ไม่เหมาะสม อาจเพิ่มความเสี่ยง ต่อภาวะความดันโลหิตตก ภาวะขาดออกซิเจน วิงเวียนศีรษะ หัวใจ เต้นผิดจังหวะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นอันตรายต่อผู้ที่มีประวัติโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง เบาหวาน หรือเคยมีภาวะหลอดเลือดสมอง สิ่งที่น่าตกใจคือ เมื่อซื้อตั๋วเครื่องบิน แทบไม่มีใครบอกเรื่องนี้ให้คุณทราบอย่างชัดเจน ดิฉันเป็นผู้ผลิตเนื้อหาเกี่ยวกับความปลอดภัยการบิน และกฎระเบียบการบินในประเทศไทยมาหลายปี มีโอกาสได้พบกับผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อย ที่ประสบปัญหาสุขภาพบนเครื่องบิน หรือหลังลงจอดทันที และมีจุดร่วมที่น่าคิดคือ หลายคนเลือกที่นั่งผิด ในวิดีโอนี้ ดิฉันจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับ 3 ตำแหน่งที่นั่ง ที่ผู้สูงอายุไม่ควรเลือกซื้อตั๋วเครื่องบิน เพราะอาจแอบแฝงความเสี่ยงต่อสุขภาพได้ นี่ไม่ใช่ข่าวลือ ไม่ใช่ประสบการณ์บอกเล่า แต่เป็นการวิเคราะห์จากความเป็นจริงของการดำเนินงานเที่ยวบิน สรีรวิทยาของผู้สูงอายุ และหลักการความปลอดภัยการบินที่ใช้ในประเทศไทย ดิฉันรับรองว่าหลังจากฟังจบแล้ว คุณจะเข้าใจอย่างชัดเจนว่าทำไมที่นั่งบนเครื่องบิน ถึงมีบางตำแหน่งที่ควรหลีกเลี่ยง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสุขภาพไม่ได้แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อน หากคุณเห็นว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ดิฉันหวังว่าคุณจะกดไลค์และติดตามช่องของเรา ไม่ใช่เพื่อสนับสนุนดิฉัน แต่เพื่อให้ข้อมูลสำคัญเหล่านี้ส่งต่อไปถึงผู้สูงอายุท่านอื่นๆ ได้มากขึ้น ช่วยให้ทุกการเดินทางด้วยเครื่องบินปลอดภัย และราบรื่นยิ่งขึ้น ตอนนี้ดิฉันขอเข้าสู่ประเด็นหลักค่ะ เมื่อขึ้นเครื่องบิน ส่วนใหญ่เรามักจะคิดง่ายๆว่า แค่มีที่นั่งก็พอ ที่นั่งไหนก็เหมือนกัน บินไปถึงที่หมายเหมือนกัน แต่ในความเป็นจริง แต่ละโซนบนเครื่องบิน มีสภาพความกดอากาศ เสียงรบกวน การสั่นสะเทือน กระแสลม และระดับการเคลื่อนไหวที่แตกต่างกันสำหรับคนหนุ่มสาว ร่างกายอาจปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว แต่สำหรับผู้สูงอายุ ระบบหัวใจและหลอดเลือด รวมถึงระบบประสาทที่ควบคุมการทำงานต่างๆ ช้าลง เพียงแค่ปัจจัยที่ไม่เอื้ออำนวยยืดเยื้อเป็นเวลาหลายชั่วโมง ก็อาจทำให้เกิดปฏิกิริยาที่เป็นอันตรายได้ ความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผู้สูงอายุหลายท่าน เมื่อเดินทางด้วยเครื่องบิน ไม่ใช่ความกลัวการบิน แต่เป็นความกลัวว่าจะรู้สึกเหนื่อย ความดันโลหิตตก เวียนหัว ไม่รู้จะเรียกใคร กลัวว่าจะรบกวนผู้อื่น กลัวว่าพนักงานต้อนรับจะไม่สามารถช่วยเหลือได้ทัน และที่กลัวที่สุดคือกลัวว่าจะส่งผลกระทบต่อชีวิต ความกลัวเหล่านั้นมีเหตุผลครบถ้วน และน่าเสียดายที่ความกลัวเหล่านั้นสามารถลดลงได้อย่างสิ้นเชิง หากคุณรู้วิธีเลือกที่นั่งที่เหมาะสม ตั้งแต่ตอนซื้อตั๋วตามคำแนะนำด้านความปลอดภัยการบิน และขั้นตอนการดูแลผู้โดยสารพิเศษ ที่สายการบินไทยใช้ ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคหัวใจ ความดันโลหิต เบาหวาน จัดอยู่ในกลุ่มผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือ อย่างไรก็ตาม ความช่วยเหลือนั้นจะมีประสิทธิภาพอย่างแท้จริง เมื่อคุณนั่งในตำแหน่งที่เหมาะสม เข้าถึงง่าย สังเกตเห็นได้ง่าย และส่งผลเสียต่อร่างกายน้อยที่สุด ในทางกลับกัน หากเลือกที่นั่งผิด แม้พนักงานต้อนรับจะเอาใจใส่เพียงใด ความเสี่ยงก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างเงียบๆตลอดชั่วโมงบิน ในวิดีโอนี้ ดิฉันจะวิเคราะห์ทีละ 3 ตำแหน่งที่ผู้สูงอายุไม่ควรเลือกซื้อตั๋ว ซึ่งรวมถึงที่นั่งท้ายเครื่องบินใกล้ห้องน้ำด้านหลัง ที่นั่งตรงกลางแถวที่ถูกประกบข้าง และที่นั่งใกล้ปีกเครื่องบิน ในแต่ละตำแหน่ง ดิฉันจะอธิบายให้ชัดเจนถึง 3 สิ่ง คือทำไมตำแหน่งนั้นถึงเป็นอันตรายต่อผู้สูงอายุ ทางเลือกที่ปลอดภัยกว่าคืออะไร และประโยชน์ที่แท้จริงที่คุณจะได้รับ เมื่อเลือกที่นั่งที่ถูกต้อง ดิฉันหวังว่าคุณจะฟังด้วยใจที่สงบ ไม่ตื่นตระหนก เพราะเป้าหมายของวิดีโอนี้ไม่ใช่เพื่อให้คุณกลัวการบิน แต่เพื่อช่วยให้คุณบินได้อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้น มีความรับผิดชอบมากขึ้น และราบรื่นยิ่งขึ้น การเดินทางด้วยเครื่องบินในวัยใดก็ได้ ตราบใดที่เราเข้าใจร่างกายของเรา และเข้าใจเครื่องบินที่เรากำลังนั่งอยู่ ถัดไปนี้ ดิฉันจะเริ่มด้วยตำแหน่งแรก ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ผู้สูงอายุจำนวนมากเลือก เพราะคิดว่าจะไม่รบกวนผู้อื่น แต่ในความเป็นจริงแล้ว กลับแฝงไปด้วยความเสี่ยงต่อสุขภาพของผู้สูงอายุมากที่สุด ตำแหน่งที่ 1. ที่นั่งท้ายเครื่องบินใกล้ห้องน้ำด้านหลัง คุณคะ ผู้สูงอายุหลายท่าน เมื่อซื้อตั๋วเครื่องบิน มักจะเลือกที่นั่งท้ายเครื่องบินใกล้ห้องน้ำด้านหลัง เหตุผลฟังดูสมเหตุสมผลมาก คือ สะดวกในการลุกเดิน ไม่ต้องรบกวนผู้อื่นเมื่อต้องการลุก โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น กระเพาะปัสสาวะก็ไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อน ผู้สูงอายุหลายท่านยังคิดง่ายๆ ว่านั่งท้ายเครื่องบินจะเงียบกว่า ไม่ค่อยถูกชน หากเหนื่อยก็ง่ายต่อการขอไปห้องน้ำ แต่ในความเป็นจริงแล้ว นี่เป็นหนึ่งในตำแหน่งที่เสี่ยงที่สุดต่อสุขภาพของผู้สูงอายุ ดิฉันขอพูดตรงๆ ความกลัวแรกที่ที่นั่งท้ายเครื่องบินนำมาให้คือ ความเหนื่อยล้าสะสม และความไม่เสถียรของการไหลเวียนโลหิต บริเวณท้ายเครื่องบินเป็นจุดที่รับแรงสั่นสะเทือน และการแกว่งตัวมากที่สุด ตลอดเที่ยวบิน เมื่อเครื่องบินขึ้น ลง หรือเผชิญกับสภาพอากาศแปรปรวน ส่วนหางของเครื่องบินจะมีการแกว่งตัวมากกว่าส่วนกลาง และส่วนหัวเครื่องบินสำหรับคนหนุ่มสาว ร่างกายอาจปรับตัวได้เอง แต่สำหรับผู้สูงอายุ ระบบการทรงตัวและระบบหัวใจ และหลอดเลือดจะมีความไวมากขึ้น การสั่นสะเทือนที่ยืดเยื้ออาจทำให้วิงเวียน คลื่นไส้ หัวใจเต้นผิดจังหวะ และความดันโลหิตตกอย่างเงียบๆ อีกปัจจัยหนึ่งที่น้อยคนจะสังเกตเห็น คือกระแสลมและความกดอากาศ เฉพาะที่แม้ว่าห้องโดยสารทั้งหมดจะถูกปรับความดันตามมาตรฐานความปลอดภัยการบิน แต่ในความเป็นจริงของการดำเนินงาน บริเวณใกล้ห้องน้ำด้านหลัง มักจะมีกระแสลมที่เย็นและแห้งกว่า เนื่องจากประตูทางเข้าสู่ห้องเครื่อง ระบบดูดกลิ่น และระบบระบายอากาศทำงานตลอดเวลาสำหรับผู้สูงอายุ สภาพแวดล้อมที่มีอากาศแห้งและเย็นเป็นเวลานาน อาจทำให้หลอดเลือดส่วนปลายหดตัวทำให้ความดันโลหิตผันผวนอย่างผิดปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุที่ใช้ยาลดความดันโลหิต หรือยาโรคหัวใจ ความกลัวถัดมามาจากระดับเสียงรบกวนและกลิ่น ที่นั่งท้ายเครื่องบิน มักจะได้รับเสียงรบกวนจากเครื่องยนต์เสริม เสียงปิดเปิดประตูห้องน้ำ เสียงกดชักโครก และเสียงผู้โดยสารยืนรอคิว ฟังดูอาจไม่รุนแรงนัก แต่สำหรับผู้สูงอายุ เสียงรบกวนที่ยืดเยื้อ อาจทำให้เกิดความเครียดทางระบบประสาททำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น เพิ่มความเสี่ยงต่อความเหนื่อยล้าและวิงเวียน กลิ่นจากห้องน้ำ แม้จะได้รับการจัดการแล้ว ก็ยังอาจทำให้คลื่นไส้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อท้องไม่แข็งแรง หรือกำลังใช้ยา สิ่งสำคัญมากประการหนึ่ง ตามขั้นตอน ความปลอดภัยการบินในประเทศไทย คือ เมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินทางการแพทย์ พนักงานต้อนรับจะให้ความสำคัญกับการเข้าถึงผู้โดยสารในบริเวณกลางและด้านหน้า ซึ่งมีพื้นที่ในการปฏิบัติงาน และอุปกรณ์ช่วยเหลือที่ดีกว่า ที่นั่งท้ายเครื่องบิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทางเดินถูกปิดกั้น โดยผู้โดยสารที่ยืนรอห้องน้ำจะทำให้การเข้าถึงช้าลง ซึ่งเป็นข้อเสียเปรียบ หากคุณต้องการความช่วยเหลือฉุกเฉิน เช่น ความดันโลหิตตก หายใจลำบาก หรือเจ็บหน้าอก ทางออกสำหรับคุณคืออะไร ดิฉันไม่แนะนำให้คุณหลีกเลี่ยงห้องน้ำทั้งหมด แต่ควรเลือกที่นั่งที่ห่างจากห้องน้ำอย่างน้อย 3-5 แถว โดยเน้นที่บริเวณกลางลำตัวเครื่องบิน หากคุณต้องการเข้าห้องน้ำบ่อยครั้ง คุณสามารถแจ้งสายการบิน หรือพนักงานต้อนรับเมื่อขึ้นเครื่องบินได้ ตามระเบียบการให้บริการผู้โดยสารพิเศษ พนักงานต้อนรับมีหน้าที่ช่วยเหลือคุณในการลุกยืนและเคลื่อนไหวอย่างปลอดภัย เมื่อจำเป็นไม่ใช่ให้คุณอดทนอยู่คนเดียว ประโยชน์ของการหลีกเลี่ยงที่นั่งท้ายเครื่องบินนั้นชัดเจนมาก คุณจะรู้สึกสั่นสะเทือนน้อยลง อากาศสบายขึ้น สบายใจมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ ลดความเสี่ยงต่อความดันโลหิต ตก วิงเวียน และความเหนื่อยล้าที่ยืดเยื้อหลังเที่ยวบิน เมื่อลงจากเครื่องบิน คุณจะรู้สึกสดชื่นมากขึ้น เดินเหินได้มั่นคงขึ้น ไม่ต้องนั่งพักนานเกินไปที่สนามบิน ตำแหน่งถัดไปที่ดิฉันกำลังจะพูดถึง แม้จะดูเหมือนไม่มีอันตราย และเป็นที่นิยมอย่างมาก แต่กลับแอบแฝงความกดดันอย่างมากต่อร่างกายของผู้สูงอายุ ตำแหน่งที่ 2. ที่นั่งตรงกลางแถว B และ E คุณคะ หากมีตำแหน่งที่ดิฉันพบผู้สูงอายุนั่งมากที่สุด และเป็นตำแหน่งที่ทำให้เกิดความเหนื่อยล้ามากที่สุด นั่นคือที่นั่งตรงกลางแถว เมื่อซื้อเต๋า ผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อย เลือกที่นั่งนี้เพราะราคาถูกกว่า ไม่มีทางเลือกอื่น หรือเพียงแค่คิดว่านั่งแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้ว จะเป็นอะไรไป แต่ในความเป็นจริงสำหรับผู้สูงอายุที่นั่งตรงกลางแถว เป็นหนึ่งในตำแหน่งที่สร้างแรงกดดันต่อระบบหัวใจ และหลอดเลือด รวมถึงความดันโลหิตมากที่สุด แม้ภายนอกจะดูปกติมากก็ตาม ความกลัวแรกของที่นั่งตรงกลาง ไม่ได้มาจากการสั่นสะเทือนหรือเสียงรบกวน แต่มาจากการถูกบีบอัด และการจำกัดการเคลื่อนไหว ที่นั่งตรงกลาง บังคับให้คุณต้องนั่งนิ่ง อยู่ในพื้นที่ที่แคบ ทั้งสองข้างมีคนนั่ง ยากที่จะเหยียดขา ยากที่จะหันตัว และไม่อยากลุกเดินไปไหน สำหรับคนหนุ่มสาว การนั่งนิ่งๆ 2-3 ชั่วโมงอาจทำให้รู้สึกเมื่อยล้าเท่านั้น แต่สำหรับผู้สูงอายุการนั่งนานๆ ในท่าทางที่อึดอัด จะทำให้การไหลเวียนโลหิตที่ขาไม่ดี เพิ่มความเสี่ยงต่ออาการเท้าบวม ชา และที่อันตรายกว่านั้นคือ ความดันโลหิตตกเมื่อลุกขึ้นยืนกระทันหัน อีกปัญหาหนึ่งที่ร้ายแรงคือ ความรู้สึกไม่กล้ารบกวน ผู้นั่งที่นั่งตรงกลาง มักจะพยายามอั้นน้ำเพื่อหลีกเลี่ยงการไปห้องน้ำ อั้นการลุกยืนเพื่อหลีกเลี่ยงการรบกวนคนที่นั่งข้างๆ สิ่งนี้นำไปสู่ภาวะขาดน้ำเล็กน้อย ที่ยืดเยื้อทำให้เลือดข้นขึ้น หัวใจต้องทำงานหนักขึ้น ง่ายต่อการเกิดอาการวิงเวียน หน้ามืด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวาน หรือกำลังใช้ยาขับปัสสาวะ ตามคำแนะนำทางการแพทย์ด้านการบิน ภาวะขาดน้ำแม้เพียงเล็กน้อย ก็เพิ่มความเสี่ยงต่อความผิดปกติของความดันโลหิตบนเครื่องบิน ตามขั้นตอน ความปลอดภัย การบินที่ใช้ในประเทศไทย ผู้โดยสารควรลุกขึ้นยืน และเคลื่อนไหวเล็กน้อย ทุก 60-90 นาที เพื่อรักษาการไหลเวียนโลหิต แต่สำหรับที่นั่งตรงกลาง แทบจะเป็นไปไม่ได้ ที่จะทำเช่นนี้อย่างสม่ำเสมอ คุณต้องขออนุญาตคนสองคนที่นั่งข้างๆ รอให้พวกเขาลุกขึ้น แล้วจึงจะสามารถออกไปที่ทางเดินได้ ผู้สูงอายุจำนวนมาก เนื่องจากความเกรงใจ จึงละเลยการเคลื่อนไหว และผลที่ตามมาคือความรู้สึกเหนื่อยล้าจะมาถึงอย่างรวดเร็ว ในช่วงท้ายของเที่ยวบิน ที่นั่งตรงกลางยังมีความเสี่ยง อีกประการหนึ่งที่น้อยคนจะกล่าวถึง นั่นคือการเข้าถึงยากเมื่อต้องการความช่วยเหลือทางการแพทย์ เมื่อคุณรู้สึกไม่สบาย พนักงานต้อนรับจำเป็นต้องเข้าถึงคุณอย่างรวดเร็ว เพื่อวัดความดันโลหิต ให้ออกซิเจน หรือปฐมพยาบาล แต่ที่นั่งตรงกลางถูกคนสองคนขวางไว้ การดำเนินการจะช้าลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อห้องโดยสารมีผู้โดยสารหนาแน่น ในสถานการณ์ฉุกเฉิน การล่าช้าเพียงไม่กี่นาที ก็อาจส่งผลกระทบอย่างมาก ต่อสุขภาพของผู้สูงอายุได้ ทางออกในที่นี้ไม่ซับซ้อนเกินไป หากเป็นไปได้ คุณควรเลือกที่นั่งริมทางเดิน เพื่อความสะดวกในการลุกยืนเคลื่อนไหว หรือที่นั่งริมหน้าต่าง หากคุณเคลื่อนไหวไม่มาก แต่ต้องการที่พิงศีรษะและท่าทางที่มั่นคง สายการบินหลายแห่งในประเทศไทย อนุญาตให้คุณเลือกที่นั่งล่วงหน้า ก่อนเที่ยวบิน โดยมีค่าธรรมเนียมเล็กน้อย แต่สิ่งแลกเปลี่ยนคือ ความสบายและความปลอดภัยที่มากกว่ามาก หากเดินทางกับญาติสนิท ให้ขอให้พวกเขาช่วยเปลี่ยนที่นั่ง หลีกเลี่ยง การปล่อยให้คุณนั่งที่นั่งตรงกลางคนเดียว ประโยชน์ของการหลีกเลี่ยงที่นั่งตรงกลาง คือคุณจะดื่มน้ำได้เพียงพอมากขึ้น เคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้น สบายใจมากขึ้น ซึ่งจะช่วยรักษาความดันโลหิตให้คงที่ตลอดเที่ยวบิน เมื่อร่างกายไม่ถูกบีบอัด หัวใจก็ไม่จำเป็นต้องทำงานหนักเกินไป ความเสี่ยงต่ออาการวิงเวียน และหน้ามืดหลังเที่ยวบินก็จะลดลงอย่างเห็นได้ชัด และตอนนี้ดิฉันขอแบ่งปันตำแหน่งที่ 3 นี่คือตำแหน่งที่คนหนุ่มสาวหลายคนชื่นชอบ เพราะรู้สึกมั่นคง แต่สำหรับผู้สูงอายุกลับแฝงไปด้วยความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการสั่นสะเทือน และความกดดันต่อร่างกาย ตำแหน่งที่ 3 ที่นั่งใกล้ปีกเครื่องบิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณใกล้เครื่องยนต์ คุณคะ ที่นั่งใกล้ปีกเครื่องบิน เป็นตำแหน่งที่ผู้โดยสารจำนวนมาก โดยเฉพาะคนหนุ่มสาว ชื่นชอบเพราะรู้สึกมั่นคง สั่นสะเทือนน้อยในแนวขึ้นลง ผู้สูงอายุหลายท่านก็เคยได้ยินลูกหลานบอกว่า นั่งใกล้ปีกจะกลัวน้อยลง ไม่ค่อยโคลงเคลง ข้อนี้ไม่ผิดทั้งหมด แต่สำหรับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้ที่มีประวัติโรคหัวใจ ความดันโลหิต หรือเบาหวาน ที่นั่งใกล้ปีก กลับนำมาซึ่งความกดดันอีกรูปแบบหนึ่ง ที่เงียบๆ แต่ยืดเยื้อ และหากไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ ก็ง่ายที่จะประมาท ความกลัวแรกของที่นั่งใกล้ปีก คือการสั่นสะเทือนความถี่ต่ำแต่ต่อเนื่อง บริเวณปีกเป็นจุดรวมของแรงยก ระบบแฟบและโครงสร้างรับน้ำหนักหลักของเครื่องบิน ตลอดเที่ยวบิน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเผชิญกับสภาพอากาศแปรปรวนเล็กน้อย บริเวณนี้มักจะส่งการสั่นสะเทือนที่สม่ำเสมอ และยืดเยื้อเข้าสู่ห้องโดยสาร คนหนุ่มสาวอาจรู้สึกไม่สบายเล็กน้อย แต่สำหรับผู้สูงอายุ การสั่นสะเทือนที่สม่ำเสมอเป็นเวลานาน อาจทำให้หัวใจอ่อนล้า ทำให้เกิดความเครียดทางระบบประสาท และรบกวนการควบคุมความดันโลหิต อีกปัจจัยหนึ่งที่น้อยคนจะสังเกตเห็นคือเสียงรบกวนต่ำและความกดดันของเสียง ที่นั่งใกล้ปีก มักจะได้รับเสียงรบกวนจากกระแสลมที่ไหลผ่านปีกและเครื่องยนต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบนเครื่องบินลำตัวแคบที่นิยมใช้ในประเทศไทย เสียงรบกวนต่ำไม่ทำให้ตกใจ แต่สร้างความรู้สึกมึนหัว หูอื้อ ยากต่อการมีสมาธิสำหรับผู้สูงอายุ ภาวะหูอื้อที่ยืดเยื้ออาจนำไปสู่อาการวิงเวียนศีรษะ การทรงตัวเสียเมื่อลุกยืน เพิ่มความเสี่ยงต่อการหกล้ม เมื่อเคลื่อนไหวในห้องโดยสาร นอกจากนี้ที่นั่งใกล้ปีกมักจะมีทัศนวิสัยจำกัด มองไม่เห็นท้องฟ้าหรือพื้นดินชัดเจนสำหรับผู้สูงอายุหลายท่าน การไม่สามารถสังเกตการภายนอกได้ง่าย อาจทำให้รู้สึกอึดอัดเล็กน้อย เสียการทรงตัวเล็กน้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อร่างกายกำลังอ่อนเพลีย จากประสบการณ์จริงของพนักงานต้อนรับ ผู้โดยสารสูงอายุที่นั่งบริเวณนี้ มักจะรับรู้สถานะการบินได้ยาก กังวลง่าย เมื่อมีการสั่นสะเทือนเล็กน้อย แม้ว่าเที่ยวบินจะปลอดภัยโดยสิ้นเชิงก็ตาม ตามระเบียบความปลอดภัย การบิน และการจัดวางห้องโดยสารในประเทศไทย บริเวณใกล้ปีก มักจะอยู่ใกล้ทางออกฉุกเฉิน นี่คือบริเวณที่มีข้อกำหนดพิเศษ ผู้โดยสารที่นั่งตรงนี้ต้องมีสุขภาพแข็งแรง ตอบสนองเร็ว สามารถเข้าใจคำแนะนำด้วยวาจา ในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ ด้วยเหตุผลนี้ สายการบินหลายแห่งไม่สนับสนุน หรือไม่จัดให้ผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว นั่งในแถวที่นั่งติดประตูทางออกฉุกเฉิน และพนักงานต้อนรับมีสิทธิ์จัดที่นั่งใหม่ หากเห็นว่าไม่เหมาะสม สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่า บริเวณใกล้ปีกถูกพิจารณาว่าเป็นตำแหน่งที่ต้องการสภาพร่างกายที่ดี ทางออกที่ปลอดภัยกว่าสำหรับคุณ คือการเลือกที่นั่งในบริเวณหน้าปีก หรือหลังปีกไม่กี่แถว ซึ่งมีการสั่นสะเทือนน้อยลง เสียงรบกวนลดลงอย่างเห็นได้ชัด และทัศนวิสัยกว้างขวางขึ้น หากคุณหูอื้อได้ง่าย ควรเตรียมลูกอมไว้ดูด ดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอ และหลีกเลี่ยงการนั่งในตำแหน่งที่ได้รับแรงกดดันจากเสียงเป็นเวลานาน เมื่อจองตั๋วคุณสามารถสอบถามแผนผังที่นั่งให้ชัดเจน เพื่อหลีกเลี่ยง บริเวณใกล้ปีก และประตูทางออกฉุกเฉิน ประโยชน์ของการหลีกเลี่ยงที่นั่งใกล้ปีกคือ ลดความเหนื่อยล้าที่แฝงอยู่ ลดอาการหูอื้อ ลดความเครียดทางระบบประสาท ช่วยให้คุณรักษาสภาพร่างกายที่มั่นคงตลอดเที่ยวบิน เมื่อร่างกายไม่ถูกบั่นทอนด้วยการสั่นสะเทือน และเสียงรบกวน ความเสี่ยงต่อความดันโลหิตตก และหน้ามืด เมื่อลุกยืนก็จะลดลงอย่างเห็นได้ชัด ดิฉันได้แบ่งปันไปแล้ว 3. ตำแหน่งที่ผู้สูงอายุไม่ควรเลือกซื้อตั๋วเครื่องบิน แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ วิธีการเลือกที่นั่งที่ปลอดภัยและเหมาะสมที่สุดสำหรับคุณคืออะไร และมีอะไรที่ต้องใส่ใจเพิ่มเติมบ้าง เพื่อให้เที่ยวบินราบรื่นอย่างแท้จริง ดิฉันจะสรุปสั้นๆ และให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ในทันที สรุปและคำแนะนำ ที่นั่งท้ายเครื่องบินใกล้ห้องน้ำด้านหลัง เป็นตำแหน่งที่ผู้สูงอายุควรหลีกเลี่ยง เพราะรับแรงสั่นสะเทือนที่รุนแรงกว่า อากาศแห้งและเย็นกว่า มีเสียงรบกวนและกลิ่นมากกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งยากต่อการเข้าถึงอย่างรวดเร็ว เมื่อต้องการความช่วยเหลือทางการแพทย์ ปัจจัยเหล่านี้รวมกันอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อความดันโลหิตตก วิงเวียน และความเหนื่อยล้าที่ยืดเยื้อหลังเที่ยวบิน ที่นั่งตรงกลางแถว ดูเหมือนไม่มีอันตราย แต่กลับทำให้เกิดการบีบอัด จำกัดการเคลื่อนไหว ทำให้คุณอดกลั้นการดื่มน้ำและลุกเดิน ซึ่งนำไปสู่ภาวะขาดน้ำเล็กน้อย การไหลเวียนโลหิตไม่ดี และความดันโลหิตตกเมื่อลุกยืน นอกจากนี้ ที่นั่งตรงกลางยังเป็นอุปสรรคเมื่อต้องการความช่วยเหลือฉุกเฉินจากพนักงานต้อนรับ ที่นั่งใกล้ปีกเครื่องบิน สร้างการสั่นสะเทือนความถี่ต่ำที่ยืดเยื้อ เสียงรบกวนต่ำ และความกดดันจากเสียง ซึ่งง่ายต่อการทำให้หูอื้อ มึนหัว หัวใจอ่อนล้าในผู้สูงอายุ นี่เป็นบริเวณที่มักจะอยู่ใกล้ทางออกฉุกเฉิน ซึ่งต้องการสภาพร่างกายที่ดี จึงไม่เหมาะกับผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว จาก 3 ประเด็นข้างต้น ดิฉันขอให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เมื่อซื้อตั๋ว คุณควรเลือกที่นั่งริมทางเดิน หรือที่นั่งริมหน้าต่าง ในบริเวณกลางลำตัวเครื่องบิน หลีกเลี่ยงที่นั่งติดปีกและท้ายห้องโดยสาร หากเป็นไปได้ ให้เลือกที่นั่งล่วงหน้าแต่เนิ่นๆ หรือให้ลูกหลานช่วยจองที่นั่งที่เหมาะสม เมื่อขึ้นเครื่องบิน คุณไม่ควรกังวลที่จะแจ้งพนักงานต้อนรับเกี่ยวกับสภาพสุขภาพของคุณ ตามระเบียบการให้บริการผู้โดยสารในประเทศไทย พนักงานต้อนรับมีหน้าที่ดูแล และช่วยเหลือผู้สูงอายุเมื่อจำเป็น ตลอดเที่ยวบิน คุณควรดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอ เคลื่อนไหวร่างกายเบาๆ ลุกขึ้นยืนช้าๆ และไม่ควรกังวลที่จะกดกริ่งเรียกพนักงานต้อนรับ หากรู้สึกไม่สบาย การเรียกขอความช่วยเหลือไม่ใช่การรบกวน แต่เป็นสิทธิอันชอบธรรมของคุณ ซึ่งจะช่วยให้เที่ยวบินปลอดภัยยิ่งขึ้นสำหรับตัวคุณเอง ดิฉันหวังว่าหลังจากวิดีโอนี้ คุณจะไม่ต้องกังวลเมื่อเดินทางด้วยเครื่องบินอีกต่อไป แต่จะมีความรับผิดชอบและความสบายใจแทน การเลือกที่นั่งที่ถูกต้อง ก็เหมือนกับการคาดเข็มขัดนิรภัย เพื่อสุขภาพของคุณ เป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ให้ประโยชน์มหาศาล ดิฉันขอถามคำถามหนึ่งเพื่อแลกเปลี่ยนกันค่ะ